พูดเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆลุงพานทองใจดี
พูดอะไรกับใคร
วันนี้ลุงพานทองใจดีพามาชมคลิป
เนี่ยฮะ
บันทึกความทรงจำดีๆระหว่าง
ใส่
คุณแม่ของลุงพานทองและลุงพานทองเองนะครับ
เขามาเที่ยวใส่นี่
วันนี้ เราก็ยังพาคุณแม่มาออกกำลังกาย และรับประทานอาหารนอกบ้านที่บึงทุ่งสร้างครับ
พ่ออยู่นี่
คุณแม่ก็แก่ลงทุกวันอายุ แปดสิบห้า แล้วครับ ก็หลงลืมไปบ้าง ส่วนลุงพานทองเองก็ตอนนี้ก็จะใกล้ หกสิบ แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะดูแลคุณแม่ ได้นานแค่ไหนนะครับ ก็ดูแลกันไปเรื่อยๆ ฝากเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ลุงพานทองและแม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ่ะยืนเฉยๆ อ่ะ เดิน ยกแขนด้วยยกแขนขึ้นฝั่งนู้นออกกำลังกายเออ เหมือนจักรยานเลยอ่ะค่อยๆ
แข็งแรงจังเลยค่ะ
ค่อย
โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหม
คุณแม่สุดยอดเลยค่ะ
จ้า
สุดยอดสุดยอดค่ะ ค่อยๆเดินทุกวันเดี๋ยวก็แข็งแรง
จ้า
เดี๋ยวก็วิ่งแล้วค่ะ
ไหนดูดิใส่เสื้อกลับด้านไหม ไหนดูดิ อ้าวสวยเธอนี่พ่อจำไว้เลยได้นี่ ต้นนี้อย่างนี้มันต้น
ใส่พ่ออยู่ใส่
อยู่บ้านหนูตัวเนาะ
คือว่ามาหาพ่อ
โอ้ยกับเพิ่นบ่มาเนาะพามาหาพ่อไปไป จับสองมือค่อยๆไป
สงสารแม่
ใคร ใครบ่สงสารแม่
เจ้า
เจ็บเย็ดจังใดจังว่าบ่สงสาร
ไม่เห็นหน้ากัน
เอา คุยก็แค่คุยแล้วเมื่อเช้าลูกก็สงสารอ่ะไป
เข้าไปหาเขาก็จะเห็นเนาะ ตายจากกันนั่นแหละค่อยเห็นกัน
มาสนุกสนาน ไม่ได้มาตายได้นี่มาสนุกสนานออกกำลังกาย จะได้ร่างกายแข็งแรง
ไปทางไหน
ตรงไปเรื่อยๆแม่
ฮะ
ตรงไปเรื่อยๆอย่าลงหลุม
ตรงเหรอ
ครับ
เราก็ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆไง
ก็เลี้ยวไปกลางถนนไงแม่
ไหนพ่อ
เลี้ยวไปกลางถนนครับ
<laughs>
เออนั่นแหละเก่งมาก
ไปนี่เหรอ
ตรงไปเลย ตรงนี้ร่มๆ ถ้าจะยืนพักเหนื่อย
เดินไปฝั่ง
เออ ใช่ใช่
เดินฝั่งไหน
เดินตามถนนเนี่ย
อืม
อย่าให้อย่าให้รถมันห่างตัวแม่ดิแม่ เดี๋ยวก็ล้ม
อืม ลมก็แตกตาย
ล้มก็ได้ทิ่มพื้นเลยเนาะ อ่ะไปค่อยๆเดิน
นะใช้เบรกเป็นแล้ว
อืมไม่หรอกบ่เห็นครับ
ไม่มาหรอกพ่อพ่อไม่ไหว
อืม
โอ้
เหนื่อยไหมเหนื่อยสองสองแขน
ไม่ต้องไปเกรงมัน เนาะปล่อยแขนเกรงไม่ต้องไปเกรงอ่ะ
มันปวดอยู่
เอาปล่อยปล่อยมือเนี่ยจับไว้เฉยๆเออเอามาไป
อืม
เดี๋ยวบ่มีอีกนะคะไปเสียวต้นนะ หมดแล้วจะเฝ้าเอา
เป็นไงแม่
เนี่ย สองสองอันเนี่ยเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยไหม เหนื่อยเราจะค้ำมากค่อยๆปล่อยมันวิ่งไป
เอา ไปวิ่งไปฮอดใส่
กิโลหนึ่งเลยแม่
ปาด
ไหวไหม
ไม่ไหวแล้วลูกต้อง
ไม่ไหว
ไม่ไหว
นั่งก่อน
ใช่ไหม
ก็ยืนพักแล้วก็เดินต่อ
ไม่ไหวก็หยุดก่อนเออหยุดก่อน ดูหน้าตาสดใสเหมือนสาวๆเลยมองข้างหลังเขาบอก
อืม
เห็นไหมหนูคอยเดี๋ยวคอยดูแล้วใครผ่านมาก็จะว่าโอ้ยคุณยาย แข็งแรงน่ารัก ที่ไหนได้อยู่บ้านก็ยังน่ารักเหมือนเดิม
เจ้าละน่ารัก
น่ารักไหม รักลูกไหมครับ
โอ้ ยกูตกใจ
ตกใจเขาคิดเงินได้ถ้าตกใจ อ่าได้แล้วเอาเข็นตัวเองเอาขาเหยียบ เอาเข็นตัวเองมือจับตรงไหนที่ลูกบอก
ผูกขานั่นเออ
เออ
ไปไหน
เอามือจับตรงล้อไอ้ล้อไม่ได้สกปรก ตรงนี้นี่ ข้างนั้นด้วยเอามือใส่ข้างนั้น
มันลงเนินเดี๋ยวมันไอ้นั่น
เอามือออกแม่เอามือออกก่อน ต้องพูดกับก้อยเพราะๆถ้างั้นเข็นเข้าป่าได้นะตกล่อง
เอาไม่เห็นแม่ เอื้อนน่ะ
เอื้อนเอื้อน
อืม เตรียมยุ่ยนี่ เอาว่าเราตายแล้วเนาะ มันมีมันมีคนมันไม่เห็นกัน
อืม นานหรือยัง เดือนไหน
เดือนนี้แหละ
เดือนนี้
อืม
เดือนนี้ปีใหม่ไหมใช่เหรอ
อืม
หรือแม่นเด้
ปล่อยทิ้งกูเข้าป่านอนคนเดียวละ
เฮ้ยแต่อยู่บนรถก็ยังทำไม่ได้จะไปอยู่ป่าได้ไงอ่าค่อยๆดันไป
ตู้แม่มาแขวนแล้วมันหนัก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกจะหนัก
อ่าไปแม่ดันไป
มันเพราะว่าแม่
สองมือพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ได้อยู่
อ่านั่นแหละ เก่งมากครับ
นั่นแหละค่อยๆเข็น
ไปข้างหน้าดิครับดึงไปข้างหน้า นั่นแหละไปข้างหน้าไปเรื่อยๆนั่นแหละครับเก่งมาก ไปเรื่อยๆครับ
นั่นแหละค่อยๆไป
ถ้าปวดแขนก็ค่อยบอก
ออกกำลังกายแขนแขนจะได้สวย
ไปเรื่อยๆครับ
มือมันจะได้ไม่ปวด
เอา
ไปเข็นไป
คุยเฉยๆก็ได้มันไม่มีแบบไม่ใช่เครื่องมนัด
เตี๋ย
ครับ ถ้าพูดเบาก็ไม่รู้เรื่อง ลูกเลยต้องพูดแรง
ข้อยคิด เออคิดฮอดเจ้าข้อยก็เลยมาส่งทาง บ่ได้ไปพูดไหมเฒ่าสิเนาะเขาเจ้าเนาะ
ยัง
ยัง
เขาลูกๆและหลานเขาติดงาน เขาก็คิดฮอดทุกคนนั่นแหละเขาโทรมาอยู่
คิดฮอดคือกันนั่นล่ะ คิดฮอดก็ได้ยินแต่เสียงสำเนียงก็เอาเนาะ อืม
ลองเพลงฟังดูไหมเหรอ
อืมเจ้าอยู่ไสนั่น นอน ติ ฝันว่าตายว่าติ อืม ตายมันก็สิตายมื้อใดบ่เฒ่าบ่ทันได้รู้เนาะ
เออมันตั้งโกโก้
คิดลางเที่ยก็ ก้อยที่เจ้ารอไปส่งอั่น โรงพยาบาลนั่นล่ะ
มื้อนี้เขาซื้อยังให้กินล่ะ
โทรทัศน์เด้ อืม เอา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 ควงลอยฟ้ามาเลยเถอะ ข้อยบ่ได้กินบ่ทันได้กินหยังเอาลอยฟ้ามาเลย กินน้ำลูกเลย
อ่ะ
น่ารัก
หันมอง แม่หนึ่ง
ฮะ
สองสาม หนึ่ง สอง
แล้วถ่ายรูป
สามยกมือขึ้น
ขยันก็ไปบ่ขยันก็บ่ไปสิตายบ่เห็นเจ้าดอก ข้อยสิตายเนาะ
ย้อนแสงแดดออก
มามามา
นี่แหละเนาะ โอ้ อึบอึบอึบเออยืนก่อนเถอะ เออแล้วเว้าแล้วนะ
เออเดี๋ยวค่อยเว้าไหม
แล้วค่อยเว้าใหม่คันคิดฮอดเด้อ
กินข้าวก่อน
ค่อยกินข้าวก่อนเด้อว่าทันได้กินข้าว
เดินให้สวยๆเออเดินให้สวย
<laughs> จะสวยได้ไงเอวก็ปวดเนาะ
เออก็ฝึกมาฝึกมาฝึกให้มันหายปวด ไม่ใช่มาฝึกให้ปวด ได้เดินได้เดินจับดีๆเดินเหมือนคนเดินธรรมดานี่เออ เดินธรรมดานี่แหละ ค่อยๆเดินนะทีนี้จะปล่อยให้เดินเอง
เอา
เดินแบบธรรมดาเนี่ยเอาเดิน
เดินไงได้ล่ะ
เดินแบบธรรมดาแบบ
โอ้ยบ่บ่ปล่อยดอก
ปล่อยครับปล่อย
หาแม่ไปล้ม
ไม่ล้มครับลูกอยู่นี่อยู่อ่ะเดินธรรมดามองข้างหน้าเออตั้งใจเดิน
ไปไปโต๊ะไหนล่ะ
ค่อยๆก้าว เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมีโต๊ะนั่ง เอาเดินไปเอาจับธรรมดาเบาๆเด้อ ห้ามจับแรงเดี๋ยวจะไม่ฝึก
อ้อย
อ้อยใส่อีกวันนี้
เอา
แม่บอกว่าอ้อยเมื่อกี้
อ้อยในท้อง
อ่าอุ้มเบาค่อย ตัดไว้ก็ได้มันยาวมันจะยาวเกิน ปล่อยดิปล่อย
ไง
ปล่อยลูกอ่ะเราเดิน เราเดินเองมา
เอามามามาเอา
มาที่เดินมาสิ
มันวืบวืบวืบไง มันวืบ
ขี้เกียจหรือเปล่าดิฮะ
ไม่ขี้เกียจหรอก
อย่าเลยลูกรู้ มองตาก็รู้ว่าขี้เกียจ
มองตาลูกก็มองรักลูกได้นี่
ทำ ในลูกนะ
นี่แหละ
ไม่ใช่นิดเงิน เงินนี่นี่เงินพามาเที่ยว
ไอ้นี่น่าจะเงินได้นี่
<laughs>
อื
อ่าพร้อมวิ่งเตรียมตัว
ม โอ้ยวิ่งไม่ได้หรอกลูกมันหนัก
เตรียมตัวสตาร์ทหนึ่งสองสาม
ข้าวตรงไหน
เห็นไหมในเด็กเขาเกิดใหม่ยังเดินได้เลย เราเกิดมาเราต้องเดินได้สิ
นั่งไปนั่งนี่ก็ได้นี่
ไม่มัน
เจ็บเหรอ
หลังเราด้านล่าง
โอ้แต่ก่อนบ่มีอย่างนี้ค่ะ บ่เคยเน่าเคยนอนเด้ กินข้าวก็มากินลูกกิน
ขาชิดก่อนเติบเข้าไปอย่าถลาไปแบบนั้น ให้ให้ขา ขาอย่าเพิ่งให้ขาตรงนี้ชิดนี่ก่อนเถิบเข้าไปอีก เถิบไปเรื่อยๆให้มันชิดก่อนชิดยัง ยังไม่ถึงเถิบไปเถิบยังไม่เลย
มันเลยแล้วมันเลยแล้ว
นี่ยังไม่ถึงเลยเถิบเข้ามาให้มันชิดก่อนให้มันถูก
นั่งก่อน
เอานั่งลง
โอ้โห ตึ๊บนี่สิลูก โอ้ เอาข้าวมากิน หิวข้าวแล้ว
เห็นไหม เย้ อ้าวถอดแมสออกกินข้าวสวดมนต์กัน สวดมนต์จบแล้วค่อยกิน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อ่าสวดดูดูที่
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอดังนี้ก็จะ
เราจะไม่เสร็จเลยขอบ ครับ
พระวิสุทธิ์พัดเข้าไปพระวินัยพัดออกมาพัดออกมา
ทาง อะไรนะ
ภูเขาทั้งห้ากล่อมพระพุทธเจ้านอนศัตรูไล่พบชัดก่อนธัมโมจะยังสังโฆจะยัง พุทโธอยู่หลังพุทธังอยู่หน้าร่างกายอยู่กลางศัตรูไล่ ช่วยละลายพุทธัง ธรรมังรักษาสังฆังรักษาธรรมังขัดแก้วสังฆังขัดแก้วแม่กระเทศได้ไปนั่นตัวลูก
โอ้เคยเข้าวัดตัวนี่
เอาคุ
แม่เคยเข้าวัดไหมนี่
เข้าวัด
เข้าไปทำอะไร
ซ้ำโตนี่
ขโมยขโมยมะม่วงเหรอ
บ่
ไปทำอะไร
มีแต่ลูกล่ะขโมยมาให้กินเป็นกระตัก
ไม่มีขโมยดอกอันนั้นก็ขอ
ถูกไปพากันไปวัดสามคนตัวจำได้บ่
บ่จำไม่ได้อ่ะผมมีพี่น้องอยู่ติ จักคนพี่น้องจักคน
ไปแม่ให้แต่งให้ไปวัดกับพากันไปสามคนเนาะ
เหรออยู่จังหวัดใด
อยู่หนองสองห้องไหม
อ๋อจำได้ตัวนี้เก่งตัวนี้ จำได้อยู่
ติ โตก็เอามะม่วงมาให้ <laughs> แม่ ไอติมก็เอามาให้แม่โอ้ย สามพี่น้องสามนามตระกูลนั่นแหละ
กินเองหรือป้อน
สี่สิบบาทเขาก็ขายอย่างงี้เนาะ
ไม่ข้าวผัดปูมันแพง
เดี๋ยว
ครับเขาไม่ได้ให้ฟรีหรอกทุกวันเนี้ย เราต้องซื้อกิน ไม่เหมือนสมัยก่อนแบ่งปันกันไง
เอา
เดี๋ยวจะจะบีบมะนาวไหม
หืม
มะนาวบีบไหม
เอาก็ได้ก็ต้องไอเนาะ
ยำให้หมดก่อนนะอย่าเงยหน้าที
อืม
อิ่มแล้วเนาะอิ่มยัง
น้ำปลาจริง
ไม่เอามันเหม็น
น้ำปลากับพริก
ครับมันเหม็น เป็นไต
พากันกินสิลูกมันจะหิว แดดมันจะสามโมงเช้าแล้ว
อืมเดี๋ยวผมจะกินยาอยู่
ได้น้ำมาแล้วกินยา นะ คนสวยก็กิน
หมดยัง
ได้อะไรกินคะพี่ก้อย
สลัดค่ะ สลัดผัก เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพ หลังจากที่เรากินตามใจปากมาหลายเพลา
หลังจากที่เพิ่มไป สามพัน แคลอรี่ อันนั้นอะไรคะ หมูทอด
หมูทอดค่ะ หมูทอด หมูแพงอาหารคนรวยนะคะคุณ
ไม่รวยจริงกินไม่ได้นะ
กินไม่ได้นะคะ
วันนี้พาแม่มาเที่ยวออกกำลังกาย
ทานข้าวนอกบ้าน
ทานข้าวนอกบ้าน
นอกบ้านจริงๆค่ะเพื่อนๆ นั่งกินคนเดียวฟินๆ ไม่ต้องการให้ใครรบกวน
สายอินดี้
จริงๆแล้วคุณยายรำคาญพี่พี่พานก็เลย
พูดมากหลาย พูดก็หยุด
เลยขอกิน
เมื่อกี้จับปาก
อาหารคนรวยค่ะเพื่อนๆ ห่อนี้สามสิบบาท
อืม
สบอ กินได้ปะ
อร่อยอยู่ เอาตักใส่ปาก เพิ่งเคี้ยวอยู่นี่
หือ
เต็มปากอยู่ ช้อนมีเหรอใช้ช้อน
เหรอ
ใส่ทีละนิด
นกเพิกเหรอ
แซ่บไหม
แซ่บพอกินได้
นะ
อืม
เอาฝากเลยถึงพ่อเนี่ยเดี๋ยวพ่อดูเดี๋ยวอ่านไว้ให้อยู่ดิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อหัด
อืม วันนี้มาเที่ยวที่ไหนนี่
ทุ่งสร้าง
ทุ่งสร้างที่เดิมเนาะ
ที่เดิม
มากี่มากี่ครั้งแล้วนี่ จำได้ไหมนี่
สามครั้งเลย
เอาเก่งตัวนี่ ครั้งแรกที่มี เครื่องบินใช่ไหม ครั้งที่สองที่อยู่ตรงนู้น
อืม
ที่มาดูนกใช่ไหมอันนี้ครั้งที่สามเหรอ อยากมาอีกอยู่เนาะ ใช่ไหมถ้ามาอีกต้องบอกง่ายๆนะต้องตื่นเร็วๆ
มาบ่มีผัวบ่มาหรอก
อืม ไม่มาใช่ไหมครั้งต่อไปโอ้ไม่มาก็ไม่มาเนาะ ตามใจได้นี่ลูกตามใจ เหลือไม่กี่คำนี่
อืมสองคำ
อืมข้าวผัดปู
มันรู้ตัวอยู่ละ
นะถือไว้ถือไว้
มีใช่
นั่นแหละข้าวผัดมันเป็นปู ปูอะไรปูทะเลทีไม่ใช่ปูนานะ
อืม อืม
ไม่ใช่ปูนาข้าวผัดปูเนี่ยไม่ใช่ปูนา เป็นปูทะเล
เป็นผู้มาบอกเลยเหรอ
ใช่เต่านาแล้วเต่าดำ อยู่ในน้ำกับจระเข้
อืม
ปลาทูอยู่ทะเลปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี
อืม
เคยได้ยินไหม